ผมแนะนำครับ อร่อยจริงๆถ้าคุณชอบเปรี้ยวนะ มัน คุณกินได้แบบ สะใจเลยคนที่ชอบแบบกินแบบ กระเจี๊ยบสตรอเบอรี่อะไรพวกนี้ฮะนี่น้ำเปรี้ยวๆน้ำมะนาวอะไรเงี้ย นี่ มะม่วงหาวมะนาวโห่ คุณ กาไว้เลย ครับผม อร่อยมาก
สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้เราจะมา พาทุกคนมารู้จักกับ ผลไม้นะครับชนิดหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นคนต่างจังหวัดเนี่ยเขาจะรู้จักก็คือ มะม่วงหาวมะนาวโห่นะครับ ถ้าคนในกรุงเทพก็จะไม่เคยเห็นก็เคยอาจจะเคยได้ยินชื่อจาก ตำรา นะครับโบราณนิทานนิยายเก่าๆนะฮะ คือตัว มะม่วงหาวมะนาวโห่เนี่ย มันเป็นผลไม้ที่มีสรรพคุณทางยามานานแล้ว นะครับแก้โรค เบาหวานนะครับโรคเกี่ยวกับตับนะครับ แล้วก็ช่วยให้คนที่นอนไม่หลับเนี่ยนอนหลับสบายด้วย ตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมเลย เอามารับประทานกันทั้งแบบแช่อิ่มทั้งแบบ ทำเป็นยำนะครับแล้วก็ เอามารับประทานเป็น น้ำผลไม้นะครับน้ำต้มนะครับ กินทั้งร้อนทั้งเย็นนะฮะ มา ล้าง ก่อนนะครับ ล้างตัวมะม่วงหาวมะนาวโห่ก่อน มาล้างทำความสะอาด เพราะว่า จะได้ ล้างทำความสะอาดจากยางมันเพราะถ้า เรารับประทานไปเนี่ยตัวยางอ่ะมันจะทำให้ขม นะครับ เดี๋ยวเราล้างทำความสะอาดก่อนที่เราจะไป ทำน้ำมันกันนะครับ ล้างสักสองสามน้ำนะครับ มะม่วงหาวมะนาวโห่เนี่ย เป็นผลไม้ที่ ช่วยต้านทานอนุมูลอิสระในร่างกายได้ดีมากเลยนะครับ มีสารที่ช่วยต้านอนุมูลอิสระทั้ง ฟีโวนอยด์นะครับ ทั้งฟลาโวนอยด์และฟีนอลิกอันนี้เป็นต้นนะฮะมีเยอะมากเลย เดี๋ยวผมลงไว้ใต้คลิปนะครับ ลองไปดูกันนะครับ ล้างให้สะอาดนะครับแล้วก็ใส่น้ำ โอเค น้อยๆก่อนนะครับค่อยมาเพิ่ม มันจะมีลูกที่สุกแล้วกับลูกที่ดิบนะครับ ถ้า สีแบบนี้คือ <coughs> ยังดิบอยู่ อันนี้แดงๆเนี่ยคือสุกแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้น เราจะเอาลูกไม่สุก มาผ่าครึ่งก่อนนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ เดี๋ยวเราจะทำให้ดู แล้วก็เอาลูกที่ไม่สุกนะฮะ ผ่าครึ่ง ไม่ต้องเอาเม็ดออกนะฮะ ถ้าเราจะเอามาทำน้ำเนี่ยเราต้อง พยายามเลือกลูกสุกแล้วนะฮะ ลูกแดงๆนะครับ แต่อย่างว่าพ่อค้าเขาจะ จับใส่ถุงให้เราเลย ผมจะหั่นลูกไม่สุกกันนะ เยอะ ข้ามขั้นตอนไปก่อนนะ ตัวนี้ก็จะ ได้ตัวมะม่วงหาวมะนาวโห่ นะครับ เป็นแบบนี้ ที่ผมให้ผ่าในตัวที่ไม่สุกก็ นะฮะเป็นแบบนี้เพราะเราจะบีบ ส่วนตัวที่สุกแล้วเนี่ยเราไม่ต้องผ่า นะครับ เราใส่น้ำน้อยๆก่อน เพราะเราจะบีบ มันนะครับไม่งั้นมันจะกระเด็น นี่เห็นไหมจะเป็นสีแบบนี้ บีบนี้เลย นะครับ สีแดง ตัวสด นะครับ ส่วนตัวที่ไม่ ตัวที่ยังไม่ ไม่สุกเราถึงต้อง ต้องผ่าก่อนเพราะว่าเราจะมาบีบมัน นะครับเพราะสดๆมันจะ รู้สึกจะใส่น้ำเยอะไปไหมกลัวมันกระเด็น จริงก็ถ้ากลัวเลอะนะครับก็ใส่ถุงมือได้เลยครับ ถุงมือยาง นะครับ นะฮะ สีมันจะแดงสดเลย บีบเลย น่ากินนะครับบีบอย่างเดียวเลยครับบีบให้เละเลย ขยำไม่เละเลย เราจะได้สีประมาณนี้นะฮะ เราก็ไปเพิ่ม ใส่น้ำเพิ่มนะครับ น้ำสะอาดเพิ่ม เราก็ไปต้ม ถ้าเพื่อนๆได้ตัวสุกเนี่ยฮะมันสีมันจะสดกว่านี้สีมันจะเข้มกว่านี้ อันนี้พอดีมีตัวที่ ไม่สุกมาด้วยนะครับ ถ้าถ้า ถ้าเป็นตัว ที่สุกแล้วลูกที่สุกเนี่ยสีเข้มนะครับสีแดงเข้มมันก็จะ สีก็จะเข้มกว่านี้นะครับ มาต้มนะครับ น้ำเข้มแล้วก็มาต้ม ต้มให้เดือดนะฮะ แล้วเดี๋ยวเรามากรอง เอาแต่ตัวน้ำ นะครับเราไม่เอากาก นะฮะเดี๋ยวเราก็จะเอา ตัว น้ำไปกรองนะครับ กลิ่นหอมเลยอะ น่าจะ กลิ่นแบบนี้จะนึกไม่ออกนะฮะ นึกไม่ออกว่า กลิ่นหอมแบบนี้มัน เคยได้กลิ่นจากอาหารที่ไหนนะครับ น่าจะเป็นเมนูอะไรสักอย่าง กรองแล้วนะครับมาต้ม แล้วก็ ใส่น้ำตาล นิดนึงครับอย่าใส่เยอะนะฮะไม่ดีนะฮะ อันตรายนะครับแล้วก็ใส่เกลือ ตัดนิดหนึ่งจบแล้วครับ แล้วก็เสิร์ฟได้เลย น้ำตาลนะฮะ ครึ่งช้อนโต๊ะ ไม่เยอะ หวานมากไม่ดีรสชาติ แล้วก็ คนนะเคี่ยวมันแป๊บหนึ่งแล้วก็ตั้ง ร้อนสักพักนึงก็ยกได้แล้วครับ
เสร็จแล้วนะฮะ อร่อยจริงๆนะครับ สดชื่น มันจะ ผมว่ามันเปรี้ยวกว่า กระเจี๊ยบนะฮะ อันนี้เราก็ต้อง พูดกันตรงก็ต้องเติมน้ำตาลในส่วน ผมว่าเกือบครึ่งนะ สมมติว่า อะไรนะ ไม่ต้องสมมติ อย่างผมต้ม ตัว มะม่วงหาวมะนาวโห่เนี่ย หนึ่งโลผมใช้น้ำตาลครึ่งกิโลเลยนะ มัน ไอ้นี่จริงๆ มันเปรี้ยวเปรี้ยว แล้วก็ถ้าไม่มีรสหวานมันจะขืดนะ มันจะกินค่อนข้างยาก อันนี้เราพูด ตามที่เราเป็นคนกินนะครับ สมมุติผมใช้ สองร้อยกรัม น้ำตาลก็น่าจะอยู่ที่ ห้าสิบ ถึงหนึ่งร้อยกรัมนะฮะ ไม่งั้น จะเปรี้ยวมาก แต่พอแต่พอเรา เติมน้ำตาลนะครับ แล้วก็ตัดเกลือช่วย อร่อยฮะ น้ำ มะม่วงหาวมะนาวโห่ลองไปทำทานกันนะครับ เพราะว่า ช่วยให้คุณนอนหลับด้วย คนที่นอนไม่หลับที่คุณ เป็นโรคที่นอนไม่หลับทานแล้วจะหลับ ฝันดี แล้วก็ช่วยเรื่องขับถ่ายนะครับ แล้วก็ มีสาร ต้านอนุมูลอิสระเยอะมากๆนะครับ ลอง ทำทานกัน ถ้าใครเป็นโรคที่แบบนอนไม่หลับ ผมแนะนำครับ อร่อยจริง ถ้าคุณชอบเปรี้ยวนะ มัน คุณกินได้แบบ สะใจเลย คนที่ชอบแบบกินแบบ กระเจี๊ยบ สตรอเบอรี่ อะไรพวกนี้ฮะ นี่น้ำเปรี้ยวๆ น้ำมะนาว อะไรเงี้ย นี่ มะม่วงหาวมะนาวโห่ คุณ กาไว้เลย ครับผม อร่อยมาก สะใจ